สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมค่ะ เป็นขนมรูปหัวใจนะคะ กรอบๆมันๆค่ะ ไว้ทานเล่นๆนะคะ วิธีการทำและส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมมันฝรั่งประมาณ1หัวนะคะ น้ำหนักมาม่าใช้อยู่ที่ 350 กรัมค่ะ ให้เพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ ต้มจนกว่ามันฝรั่งของเราเนี่ยจะสุกดีให้นิ่มเลยนะคะ ต้มมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำมาบดให้ละเอียดค่ะ บดจนเนื้อเนียนละเอียดได้ดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเริ่มผสมกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใส่เนยจืดลงไป 30 กรัมค่ะ หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ 100 มิลลิลิตร ปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ 40 กรัม แล้วก็คนผสมนะคะ ให้ตัวเนื้อแป้งเนี่ยไม่เป็นเม็ดค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไม้พายนะคะ กดๆค่ะ บี้ๆกดๆไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งของเราเนี่ยไม่เป็นเม็ดค่ะ พอแป้งผสมนะคะ เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาเติมมันฝรั่งบดลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ คนผสมมันฝรั่งนะคะ แล้วก็แป้งเนี่ยให้เข้ากันดีค่ะ คนผสมจนเนื้อเนียนละเอียดได้ดีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ในขณะที่มันฝรั่งเรายังมีความร้อนอยู่นะคะ มาม่าก็จะมาเติมแป้งมันลงไปค่ะ จะใช้อยู่ที่ 40 กรัม แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ นวดผสมให้เข้ากันดีจนเนื้อเนียนอีกรอบนึงค่ะ นวดผสมนะคะ จนเนื้อแป้งเนียนละเอียดได้ดีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆม้วนเป็นก้อนกลมๆนะคะ จากนั้นนำมาแผ่ค่ะ ใช้มือกดๆลงไปก่อนนะคะ จากนั้นให้นำไม้รีดแป้งนะคะ นำมารีดให้เป็นแผ่นหนาประมาณครึ่งเซนติเมตรถึง1เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆหามีดปลายแหลมนะคะ นำมาตัดเป็นรูปหัวใจค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีตัวพิมพ์นะคะ ที่เป็นรูปหัวใจหรือว่าจะเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ตัดออกมาได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นตัวแป้งที่เหลือเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนำมารีดนะคะ แล้วก็ตัดเป็นรูปหัวใจค่ะ ทำจนกว่าแป้งของเราจะหมดเลยนะคะ ทำเสร็จออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อยก็จะได้หัวใจหลายดวงแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มทอดกันค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ทดสอบดูพอน้ำมันร้อนดีแล้วก็นำหัวใจของเราลงทอดค่ะ มาม่าจะใช้แผ่นรองอบนะคะ รองหัวใจแล้วก็หย่อนลงทอดแบบนี้ค่ะ พอหัวใจเริ่มลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนำเอาแผ่นรองอบตักขึ้นได้เลยนะคะ ขั้นตอนในการทอดเพื่อนๆก็ไม่ต้องพลิกกลับด้านบ่อยนะคะ ให้เหลืองไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อนๆค่อยกลับด้านค่ะ ขนมของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ พอทอดจนเหลืองสวยนะคะ สีได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้หัวใจทอดกับกรอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ สูตรนี้มาม่าจะทำบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ เด็กๆที่บ้านชอบมากๆนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจหรือว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันให้มาม่าทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ